ได้ฟังคลิปแล้วพบกับเขาได้เลยนะคะ เอ้าเปิดคลิปจ้า
คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันผูกพัน และมีผลอย่างกว้างไกลนั่นผมคิดว่าไอ้ตรงนี้ถ้ากระบวนการสรรหาทำให้เกิดโปร่งใสได้ระดับหนึ่งแล้วมีรักษาดุลยภาพได้ระดับหนึ่งความน่าเชื่อถือขององค์กรก็อาจจะต้อง เกิดขึ้นได้นะนี่ก็ลองไปดูสมมติจะเป็นสัดส่วนอะไรยังไงก็ต้องนั่งคุยกันเพราะเราคงในการแก้รัฐธรรมนูญนี้ผมยกสูงแน่นอน ในเรื่องการที่มาถ้าเกิดไม่ถึงขั้นยุบตามที่ พวกพรรคเพื่อไทยได้พูดไปนะครับก็ดูกันนะครับ อันที่สองเนี่ย ก็ต้องพูดถึงเรื่องหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่ ที่มา
ที่ต้องมีการอ่านณวันนั้น อย่างคดีคุณสมัครเนี่ยเอาระบุไปเลยคดีอดีตนายกสมัครเนี่ย เราประชุมกัน 9:30 น.ทุกคนก็ถือคำวินิจฉัยส่วนตัวเข้าห้องประชุม เมื่อได้มติ เจ้าหน้าที่ก็จะยกร่างเอาตามเหตุผลตรงนั้น สดสดร้อนร้อนเรานัดอ่านไว้รู้สึกว่าจะบ่ายสอง แล้วก็ทำไม่ทัน ฉุกละหุกฉุกเฉินมันก็เหมือนกับการสุกเอาเผากิน ใช่ไหมฮะกว่าจะได้อ่านเอา 4:30 น.เย็น แล้วก็มีข้อผิดพลาดเป็นคำวินิจฉัยที่ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพญากรมนะ แล้วอันนั้นก็ผิดด้วยเมื่อไปเปิดเครื่องกรมจริงก็ผิดด้วย ผิดเพราะมันต้องโยงกันหลายอย่าง ไม่จะดูตัวเดียวไม่ได้ คำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาที่ถูกต้อง ต้องวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงให้ยุติก่อน คดีทุกเรื่องมันจะมีข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงคือมีการทำอย่างนั้นจริงหรือไม่ ข้อกฎหมายเมื่อข้อจริงยุติแล้วจึงจะมาสู่ข้อกฎหมายว่าแล้วมันผิดหรือไม่ผิด ข้อจริงต้องยุติก่อน คดีเรื่องนี้ ท่านนายกสมัครท่านก็ต่อสู้ว่าไม่ได้รับตังค์ ต้องวินิจฉัยให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนว่าตกลงรับหรือไม่ได้รับ รับหรือไม่ได้รับ นี่กลับเป็นว่าเอาข้อกฎหมายขึ้นก่อน แล้วมาเขียนข้อเท็จจริงทีหลัง เพราะฉะนั้นเมื่ออ่านการวินิจฉัยข้อกฎหมายเขารู้แล้วว่าผลจะเป็นยังไง ข้อเท็จจริงต้องยุติก่อนจึงจะไปสู่ข้อกฎหมาย อันนั้นยอมรับว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ใช้ไม่ได้โดยสิ้นเชิงเกิดจากการสุเอาเผากิน ซึ่งในระยะหลังเราจึงไม่ทำแบบนั้น นะฮะ
สวัสดีครับ แหมนะครับ ก็เมื่อกี้นี้นะครับก็เป็นคำยืนยันเราจะเปิดเรื่องนี้บ่อยๆ เพื่อประจาน การตัดสินและการวินิจฉัยของนายจรัญ ภักดีธนากุล นายวสันต์พูดชัดเจนฮะ อย่างเงี้ยจะทำยังไง แต่วันนี้นะครับก็มีพี่น้องนะครับจาก IF นะครับจากโลก ไซเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น thaivoice ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต่างตั้งคำถามว่า เอ๊ะวันที่13เนี่ยเราจะไปสภาได้ยังไง เราจะไปสภาทำไม เราจะไปสำนัก นายกรัฐมนตรีเพื่ออะไรในวันที่10นะฮะ ก็ต้องชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ยขั้นตอนมันเป็นไป1 2 3 4 5ถามว่า1 2 3 4 5เนี่ย เราต้องการไปที่ ทำเนียบรัฐบาล สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อไปแจ้งให้นายกรัฐมนตรีว่าณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราไปยื่นให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยคือเราให้เกียรติเป็นวันนะวันนะไปก่อนตอนนี้เอาละพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองแล้วนะ ทีนี้ไปสู่ รัฐบาลซึ่งมาจากประชาชน ก็ต้องให้รัฐบาล ว่าวันนี้เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แบบไหนใครจะเป็นคนตอบ ถ้านายกรัฐมนตรีตอบก็ดีแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ก่อน เราก็จะไปที่สภา ไม่ใช่ไปที่สภาเพื่อที่จะให้ผ่านวาระ3เลยอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ แต่สภาต้องใช้อำนาจของตัวเอง วันนี้เนี่ยพี่น้องเสื้อแดงก็ไปบอกว่าให้ผ่านเลยให้ผ่านเลย แต่ประสิทธิภาพและศักยภาพความหนักแน่นในถ้อยคำคำพูดเนี่ย มันยังไม่มากพอ วันที่13เนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนเสื้อแดงทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะต้องแสดงพลังศักยภาพต้องแสดงพลังเลย ในวันที่13ต้องเอาให้เต็มไปหมดฮะ ไม่ใช่แค่แสนต้องเป็นล้านคน แล้วก็รวบรวมกันวันนั้น ให้พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดให้เป็นมหาชนให้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศให้ตื่นตะลึงกันทั้งโลกต้องทำแบบนั้นเพื่อที่ประจานการทำงานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นแหละครับรัฐบาลไทยมี สภาไทยมีหน้าที่ในการดำเนินการได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วสามารถที่จะดำเนินการไปได้เลยแต่หากวันนี้เรากระหย่องกระแยงกระหย่องกระแยงอ่ะไม่มีทางอ่ะ วันนี้เขาก็ดูถูกดูแคลนภาคประชาชนว่าประชาชนแตกแล้วประชาชนไม่มีกำลังแล้ว ผมก็ถือว่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เวลาเรารวมพลังกันแบบครั้งใหญ่เนี่ยเราจะสามารถมีพลังรวมกันได้ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ตระหนักแล้วก็ได้ตระเตรียมว่าวันที่13เนี่ย ขอกำลังช่วย ให้เป็นทั้งประเทศลงมาเลยฮะมาช่วยกัน วันนั้นอย่าให้นักการเมืองมาจำกัดบทบาทของเราอย่าให้นักการเมืองมาชี้ว่าเราจะต้องทำอะไรแต่พวกเราต้องชี้นำนักการเมืองว่าเราจะเอาแบบนี้เราต้องสั่งสอนโดยตัวเรา ไม่ใช่ให้เขามาสั่งสอนหรือชี้นำเราฮะ ไม่ได้ฮะ หลายคนถาม ฝ่ายรัฐบาล หรือแม้กระทั่งสส ถามว่าใครใช้ให้มาที่นี่ สื่อมวลชนก็พยายามเจาะผมอย่างเดียวฮะตอนนี้ ตกลงแล้วใครอยู่เบื้องหลังตกลงแล้วเนี่ยมาทำอย่างนี้กันได้ยังไงไม่มีทางที่จะทำได้ถ้าไม่มีใครสนับสนุน ผมถูกผู้สื่อข่าวถามนะครับโดยเฉพาะนะครับของASTV นะครับมาถามรายละเอียดว่าเราจะแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังกันแน่ ผมก็ยกตัวอย่างไปบอกว่า คุณรู้ไหมว่าการที่พี่น้องประชาชนมาเนี่ยคุณนับหัวสิ ว่ากี่คน เงินเหล่านี้แหละคือเงินที่ใช้จ่ายทุกคืน แล้วเราไม่มีเงินเหลือ แล้วเรายังติดลบนักจัดรายการ และผู้อำนวยการสถานีต่างต้องเอาเงินส่วนตัวของตัวเองออกมา เพื่อที่จะ เป็นค่าใช้จ่ายอันนี้คือสิ่งที่เจอแน่ๆครับ แล้วไม่ต้องสงสัยเลยครับ ว่าเอาเงินมาจากไหนเอาเงินสถานีอย่างสอนรักมาลัยทอง เอาเงินส่วนตัวของตัวเองนะครับมาจ่ายมาสำรองจ่าย หมดไป 60,000 มันไม่ใช่ไม่มีเงินนะครับ เงินที่เก็บสะสมเงินที่จะต้องใช้จ่ายในสถานีวันนี้เนี่ยถูกตัดไฟ ต้องไปขอเขาต้องไปเจรจาเขา สถานี 104.10 ค่าตึกก็ติด เดือนนี้เข้าเดือนที่3นั่นคือสอนรักโดนเต็มๆผมเองก็ทำทุกคนทำผอ.สมศักดิ์ทำพี่ติ๋มทำ เราก็เอาเงินก้อนนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ได้10,000ก็เอา10,000แต่ไอ้คนที่มันไม่รู้เรื่องหรือแม้กระทั่ง เขาไม่เชื่อว่าการชุมนุมโดยไม่มีนักการเมืองสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ผมก็บอกว่า สิ่งที่พวกผมทำเนี่ย มันคือความบริสุทธิ์แล้วคุณรู้ไหมว่าความบริสุทธิ์เป็นยังไง ความบริสุทธิ์ก็คือพ่อแม่พี่น้องออกมาเองจ่ายเงินค่ารถมาเองแล้วไม่มีการจัดตั้งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีจริงๆฮะ มีพี่น้องจากจังหวัดสมุทรปราการมาฮะ พี่น้องจากจังหวัดสมุทรปราการมานะครับมาจากคลื่น 90.25 มาโดยพอเลิกงานเสร็จ รวบรวมเงินค่ารถกันเอง รวบรวมเงินค่ารถกันเองต้องจ่ายเงินค่ารถกันเองนะครับเหมารถยักษ์ใหญ่ใจดี เหมารถของพี่น้อยมากันฮะใครมีรถกระบะก็อาศัยกันมา เราทำกันอย่างนั้นนะทุกครั้งที่มาร่วมชุมนุมที่นี่ และนี่แหละครับคือพื้นฐานของประชาชนผมบอกว่าผมภูมิใจ ผมไม่เคยภูมิใจอะไรขนาดไหนเท่ากับการมาทำหน้าที่ที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญเลยฮะสุดยอดมากครับพ่อแม่พี่น้องมาเองพี่น้องนั่งรถกันมาเองฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยป้าหนุ่ยกลับไปละ ป้าหนุ่ยจะมาตั้งแต่เช้าจะมานั่งตั้งแต่เช้าป้าหนุ่ยเนี่ยอยู่แถวแถวบางเมืองฮะ อยู่แถวแถวบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบไหน ป้าหนุ่ยมีหน้าที่ของป้าหนุ่ย ก็คือว่าหนึ่งต้องเลี้ยงหมา หมาแกมีประมาณ40ตัว แมวอีก20ตัว ป้าหนุ่ยนะฮะที่จะต้องรับผิดชอบ เมื่อหาข้าวหาปลาให้หมาเรียบร้อยแล้วเพราะแกสงสารหมา เขาใครเอาแกเห็นหมาที่พิการหรือเห็นหมาที่ไม่มี ที่อยู่แกก็จะเอามาอยู่บ้านแกแล้วแกก็ทำกับข้าวทำอาหารให้หมาพอให้หมาเสร็จเรียบร้อยแกก็ทำหน้าที่ของแกคือโดยการมาที่นี่ เนี่ยจะมาถึงนี่10 โมงเวลาเป๊ะๆของแกเพราะแกจะคำนวณรถก่อนว่ารถคันนี้มาถึงนี่เวลาเท่าไหร่พอ10 โมงแกจะมาถึงนี่ พอหลังจากมาเรียบร้อยแล้วตกเย็นแกก็กลับไปก็ไปเตรียมข้าวแล้วตอนเช้าแกจะได้มาจะได้มีคนนะ ไอ้นั่นคือสิ่งที่ป้าหนุ่ยทำผู้หญิงแก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรแต่มีใจต่อสู้ทุกเวที ทุกเวทีป้าหนุ่ยจะไปละหิ้วกระเป๋าอันหนึ่ง กับม้านั่งที่พับได้ของแกอันหนึ่งไปวันนี้ก็นั่งอยู่แถวนี้แหละฮะ แต่ตอนนี้กลับไปแล้วนั่นคือป้าหนุ่ย คือมาทำหน้าที่ของตัวเอง มาทำหน้าที่อย่างจริงจังของตัวเองคือกูมีหน้าที่ต่อสู้กับอำมาตย์ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ต้องต่อสู้เพื่อร่วมกันสู้ แต่ผมบอกว่าชายฉกรรจ์ทั้งหลาย ผู้ที่มีวุฒิภาวะผู้ที่อยู่ในโลกไซเบอร์ก็แล้วแต่ผู้ที่ทำงานออฟฟิศก็แล้วแต่ มักจะใช้ข้ออ้างต่างๆนานาว่าแนวทางไม่ตรงบ้างล่ะ ไม่อยากไปเพราะไม่ชัดเจนบ้างล่ะ อะไรต่างๆนานาสารพัดสารเพที่จะเป็นข้ออ้างแต่เราไม่ว่ากันนะฮะ อยู่ที่อาสาสมัครอยู่ที่ร่วมกันต่อสู้ แต่หากมาอ้างเหตุผลว่าไม่ชัดเจนนะคุณเลิกพูดไปได้เลยคำนี้ คำว่าชัดเจนอยู่ตรงที่ว่าการต่อสู้กับหัวใจของมัน หัวใจของมันก็คือหัวใจของกลุ่มอำมาตย์ก็คือพวกเนี้ย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฮะ ซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสามารถที่จะอ่านคำพิพากษาชี้เป็นชี้ตายประเทศไทยได้เลย มันจึงเป็นที่มาของภาคประชาชน การต่อต้านอำนาจเผด็จการนี่แหละครับต่อต้านอำนาจเผด็จการเผด็จการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนมากฮะ มันคือเผด็จการที่คนไม่กี่คนตัดสินชี้ชะตาประเทศฮะทำไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ต้องการให้มันทำแบบนั้นเราไม่ยอมรับมันนะ ถ้าเราไปยอมรับมัน ยอมรับกับสิ่งความชั่วที่เราทำเราก็เป็นคนชั่วเหมือนมันแหละครับคือปล่อยปละละเลยทำให้ประเทศชาติเกิดความหายนะฮะ เรานี่แหละฮะ แต่หากเรามีจิตสำนึกว่าวันนี้เนี่ยแผ่นดินนี้ก็เป็นของกูเหมือนกัน แค่คิดแค่นี้อย่าไปเห็นแก่ตัวเด็ดขาดนะ คิดแค่ว่าแผ่นดินนี้ก็เป็นของกูเหมือนกันกูก็ต้องปกป้องเท่านั้นแหละครับแล้วท่านจะออกมาได้ แต่หากท่านว่าแผ่นดินนี้ไม่ใช่ของกู ท่านจะไม่กล้าออกมาเลย เพราะนั่นหมายความว่าท่านมองว่าผลักภาระไปให้คนอื่น คนอื่นทำไปแล้วกันคนอื่นทำไปกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวกูอยู่สบายถ้าพวกมึงชนะกูก็ชนะด้วยถ้าพวกมึงแพ้กูก็ไม่เจ็บตัว คือถ้าหากประเทศไทยเป็นอย่างนี้ฮะละเมอกลางวันเลยครับละเมอไปเลยฮะที่จะชนะอำมาตย์ไม่มีทางฮะ ไม่มีทางจริงๆครับหมดสิทธิ์เลยครับที่จะชนะมันได้ แต่อีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญของเราเลยก็คือการผนึกพลังรวมกัน วันนี้ฝ่ายอำมาตย์ไม่ได้ก่อวอร์ด ฝ่ายอำมาตย์เองพยายามผนึกกำลังตั้งรับอย่างเดียว ยังไม่ได้ลุกนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยประชาชนลุก ที่พวกเรามาเนี่ยนะครับคือกำลังลุกพวกมันฮะ คือออกหมัดก่อน พวกมันเนี่ยออกมาแบบแผ่วๆแต่วันนี้เนี่ยพอเราออกหมัดหนักครับมันก็เซ ตุลาการเซนะครับไม่ใช่ไม่เซฮะตอนนี้เนี่ยดิ้นกันพล่านๆเลยฮะทหารเคลื่อนไหวกันกระบวนการของอำมาตย์ดิ้นกันพล่านๆฮะยิ่งโดยเฉพาะไปบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่ หัวสั่นงันงกกันเลยนะครับ เพราะกลัวว่ามันจะไปทำอะไรไหม มันจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมบางคนก็ยิ้มยิ้มย่องว่ามึงมาเข้าทางกูผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองโทรหาสอนรักเป็นว่าเล่นเลยฮะโทรมาบอกให้ไปบ้านป๋าเปรมทำไมไปเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายไอ้นู้นจะมาไอ้นี้จะมา มันไม่มีทางหรอกครับ เพราะว่าพวกเขาก็เพลียงพล้ำตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังเชื่อมกับกลุ่มพันธมิตรไม่ได้ยังทะเลาะกันอยู่ยังเคืองกันอยู่ยังต่อรองเรื่องผลประโยชน์กันไม่จบ ถ้าต่อรองผลประโยชน์กันจบเมื่อไหร่แล้วครับคราวนั้นแหละครับหายนะของพวกเรา ที่จะมาล้อมสภาในวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี่จะมีการมาล้อมสภานะครับของกลุ่มพันธมิตรและพรรคประชาธิปัตย์ยังไงก็ทำ แต่วันนี้เงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งครับคือเงินของพวกเขามันยังไม่ลงตัว พรรคประชาธิปัตย์ไม่ปล่อยเงินให้พันธมิตร พันธมิตรก็ต่อรองเรื่องการเมืองเรื่องคนที่นั่งตำแหน่งทางการเมืองหากทำสำเร็จแล้วแล้วก็พร้อมเงินก้อนใหญ่ให้กลุ่มพันธมิตรทั้งหมด แต่คนที่ไปชุมในพันธมิตรไม่รู้เรื่อง ต้องบอกตรงๆนะครับว่ากลุ่มประชาชนพันธมิตรเนี่ยคือโง่บริสุทธิ์จริงๆคำว่าโง่บริสุทธิ์คือกูคิดไม่เป็น ก็คือไปร่วมชุมนุมนั่นแหละฮะ ไอ้นี้มันจะใส่ร้ายป้ายสีนี่ก็ยังไงกูก็เชื่อกูจะไม่ฟังข้อมูลอย่างอื่นกูจะเอาไอ้นี้อย่างเดียว แต่ของเราเนี่ย เอาหลักปฏิบัติเป็นหลัก แต่กลุ่มพันธมิตร คนที่เป็นพันธมิตรหรือว่าคนที่เป็นเสื้อเหลืองใช้ทฤษฎีครับอย่างเดียว บ้านเมืองมันถึงไม่เจริญเพราะมีไอ้คนจันไรพวกนี้อยู่ในบ้านในเมืองนี่แหละฮะ คนเสื้อแดงทุกอย่างทำด้วยเหตุผลนะ ผมภูมิใจคนเสื้อแดงตรงนี้แหละครับที่เป็นเสื้อแดงที่ภูมิใจอะไม่ว่าพี่น้องจะออกมาหรือไม่ออกมาก็แล้วแต่คือคนเสื้อแดงวินิจฉัยเป็น พิเคราะห์เป็นพิจารณาเป็นนั่นคือคุณสมบัติหลักที่ผมบอกว่าเฮ้ยผมร่วมกับพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณคิดถูกคุณคิดเหมือนผมผมคิดเหมือนคุณ แล้วคนคิดเหมือนกันเป็นล้านล้านคนฮะไม่ต่ำกว่า15 ล้านคนนะ นั่นถือว่าเป็นฉันทามติอีกฝั่งนึงเนี่ยมันแตกออกมานะครับ คนของพรรคประชาธิปัตย์ระดับหนึ่งคนของพันธมิตรระดับหนึ่งรวมกันแล้วยังไม่ถึง10 ล้านคนด้วยซ้ำไป เมื่อเป็นแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ เราเองต้องมั่นใจในศักยภาพของเราว่าเรามีศักยภาพเรามีพลานุภาพและเรามีพลังเชื่อมั่นในพลังของทุกคนหากวันนี้ทุกคนเสียสละกูไม่เกี่ยงละกูออกไปกูลุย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 ไปกูลางานร่วมกันเอาให้เยอะที่สุดทีนี้ความชัดเจนอยู่ตรงไหน การต่อสู้การบิ้วออกมาทั้งหมดเนี่ยครับปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงที่ เราจะไปทำอะไรมันได้นะฮะ พ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้เนี่ย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าบอกว่าเอา 50,000 รายชื่อมามันก็ไปดองอยู่ตรงวุฒิสภา ก็จะอ้างเรื่องการตรวจสอบเอกสารชาติหนึ่งผ่านไปก็ไม่เสร็จสักทีนั่นคือข้ออ้างง่ายๆเลยฮะ อันนี้อันดับแรกนะฮะ ที่จะยุบเนี่ย 50,000 รายชื่อ 50,000 รายชื่อยังมีทางมากกว่าครับ ใช้มาตรา 163 ในการเสนอกฎหมายเข้าไปเพื่อผ่านสภาให้สภายุบ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือยุบสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ฮะ อันนี้เนี่ยเป็นช่องทางที่สว่างที่สุดและเป็นช่องทางที่ชัดที่สุดฮะ แต่ถามว่ากระบวนการนั้นเนี่ยกว่าจะตรวจสอบรายชื่อ ให้ได้ตรงตามที่ถูกต้องจริงๆก็ต้องใช้เวลา แต่เราจะทำยังไงได้อีกทางหนึ่งฮะ อีกทางหนึ่งของเราก็คือว่าเราไปให้นะครับ สำนักทะเบียนราษฎร์ตรวจสอบรายชื่อก่อน ตรวจสอบรายชื่อให้เรียบร้อยเราเช็คให้เรียบร้อยว่ารายชื่อนี้ตรวจสอบรับรองโดยสำนักทะเบียนราษฎร์เรียบร้อยแล้วเราก็ไปยื่นอันนี้ผ่านได้เลยฮะไม่ต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองฮะ อันนี้นะครับ ผอ.ท่านบอสสมชาติเป็นคนนำเสนอมาซึ่งผมก็เห็นด้วย เรามีขั้นตอนผมถึงบอกว่าพ่อแม่พี่น้องต้องกระตือรือร้นกันถ้าวันนี้ต่อสู้ต้องทำแบบนี้รูปธรรมต้องทำแบบนี้มีหลายคนเสนอชื่อเข้าไปแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันไปติดขั้นตอนการตรวจสอบครับ ถ้าผิดพลาดไม่กี่ตัวก็ต้องรื้อใหม่ทั้งหมด ก็ต้องมาย้อนกันใหม่ทั้งหมดซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องลำบากสำหรับพวกเรา แต่พวกเราจะทำยังไงได้ครับ วิธีเดียวที่พวกเราจะทำได้ ผมมองว่าไหนๆแม่งก็ไหนๆละอำนาจของพวกมันอยู่ตรงนั้นเราทำประชามติอย่างเดียวล้มแม่งเลย เอาแม่งเลยฮะยอมเสีย20 ล้าน ยอมเสีย 2,000 ล้าน เพื่อคลี่คลายปัญหาของประเทศ ถ้าทำแบบนี้แล้วพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ1คนต้องได้20คน1คนต้องได้20คนถ้าทำแบบนี้ชนะแน่นอนแล้วก็ชนะให้เห็นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องพึ่งใครพึ่งรัฐบาลกับพึ่งประชาชนเท่านั้น ผ่านเลยครับเรียบร้อยเลยฮะ ให้รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีออกพรบเพื่อทำประชามติออกมา แล้วพวกเราในฐานะประชาชนอย่างที่ผมบอก1 ต่อ 20 1คนต้องได้20คะแนน1คนต้องได้20คะแนนถ้า15ล้านคนเป็นเท่าไหร่พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูฮะ ไม่ต้องเอา15ล้านครับเอาแค่10ล้านคนมันกี่เบิ้ลล่ะครับเกือบจะได้ครอบคลุมประเทศด้วยซ้ำไปยังไงเราก็ชนะ25ล้าน23ล้านกระจอกมากสำหรับพวกเราฮะ เราทำได้ครับ แล้วเราต้องชนะได้ ทีนี้มันจะวัดตรงไหนรู้ไหมพ่อแม่พี่น้อง มันวัดตรงกำลังของประชาชน ถ้าพวกเราต่อสู้อย่างแท้จริงถ้าพวกเรารักจริงๆเราต้องทำได้ คราวนี้มันเป็นการพิสูจน์พลังของประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง มันไม่ใช่พิสูจน์คนอื่นไม่ใช่พิสูจน์สภาไม่ใช่พิสูจน์รัฐบาลแต่พิสูจน์ความเห็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเอาด้วยกันไหมแล้วมันได้รับความชอบธรรมทันทีพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ปัญหาก็จะเกิด ปัญหาก็จะเกิดเรื้อรังไปอย่างนี้เราก็แค่รอวันตายที่มันจะจัดการกับพวกเราเท่านั้นนะ ไม่ใช่มันไม่จัดการเรานะ วันนี้ วันที่เราไปเนี่ยอีเปรมแม่งอยู่ในบ้าน นั่งอยู่ในบ้านแล้วประกาศบอกสื่อมวลชนว่าไปโคราช มันไปไม่ได้หรอกครับมันต้องอยู่ในบ้านมันณขณะนี้เพราะมันต้องเตรียมวางแผนกันทั้งหมด เตรียมวางแผนว่าจะทำยังไงจะล้มยังไงขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม ยังไงก็ไปอยู่ที่อีเปรม เขาบอกแล้วไงครับว่าวันปฏิวัติบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นฐานบัญชาการในการทำรัฐประหารเพราะใครเข้าไปยุ่งบ้านพลเอกเปรมไม่ได้ ใครเข้าไปตรวจสอบบ้านพลเอกเปรมไม่ได้หรือใครไปสงสัยบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่ได้ ถือว่าเป็นเมืองในหมอกที่ห้ามทุกคนยุ่ง วันนี้ก็ยังเกิดอยู่ดีครับพลเอกเปรมมีอภิสิทธิ์เหนือใครไม่สามารถไปค้นบ้านพลเอกเปรมได้ จะวางแผนจะอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงนั้น ผมถามหน่อยครับ ว่าวันนี้เนี่ยพวกเราตาบอดหรือพวกเราเซ่อ ที่พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์อยู่ในอำนาจของตัวเองอยู่ในบ้านสี่เสาเทเวศโดยไม่ต้องเสียค่าเช่า ใช้พื้นที่ของกองทัพฟรีๆ ผมถามว่าไอ้ที่สูญเสียไปพลเอกเปรมเคยเสียสละอะไรเพื่อชาติบ้าง ไม่มีแม้แต่นิดเดียวมีแต่ทำลายประเทศเท่าที่ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย พลเอกเปรมทำลายประเทศมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ถามว่าไปเกี่ยวอะไรกับพลเอกเปรม ก็คุณไงที่นำการปฏิวัติเพราะการประชุมก่อรัฐประหารไปที่บ้านคุณ วันนี้ที่ลุกลามไม่ใช่เพราะไอ้9ตัวนี้ก็ลูกน้องคุณคุณก็ให้ใบเสร็จแต่งตั้งมันมาว่าเอาไอ้9ตัวนี้นะเป็นคนของกู มันอะไรกันประชาชนอยู่ตรงไหน วันนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องขึ้นกับพลเอกเปรมผมโคตรรำคาญเลยพ่อแม่พี่น้องขนาดนายกรัฐมนตรียังต้องไปยอมมัน ทั้งที่มันเป็นตัวเหี้ยที่สุดในแผ่นดินนี้ ลองคิดดูครับ มันอยู่ในรถมันเรียกนายกรัฐมนตรีไปพบมันในรถนะพ่อแม่พี่น้องลองคิดดู ไอ้เหี้ยนี่แหละฮะ ลองคิดดู พวกเรานี่แม่งเหมือนโดนมันเหยียบหน้า แต่เพราะนายกรัฐมนตรีลอมชอมเป็นคนที่ไม่อยากให้เกิดเรื่องเกิดราวต้องคุมไว้นายกรัฐมนตรีแม่งโคตรเจ๋งเลยฮะผมมีนายกรัฐมนตรีที่ผมภูมิใจที่สุดคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความอดทนก้ำกลืนฝืนทนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไอ้เฮียนี่แหละปฏิวัติพี่ชายเขา แต่ก็ต้องยอมมัน ลองคิดดูครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านเมืองนี้มีนายกรัฐมนตรีขึ้นมา ทุกคนมองว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มีประสบการณ์ไม่มีนู่นมีนี่ ตั้งแต่ข่าวน้ำท่วมที่เขาร้องไห้ ร้องไห้เพราะสงสารประชาชนไม่ ช่วยเหลือประชาชนไม่ได้แล้วก็ร้องไห้เพราะว่าไอ้สัตว์เดรัจฉานจากไหนที่แม่งปล่อยน้ำลงมาท่วมประชาชน ร้องไห้ว่ามึงทำกับประชาชนแบบนี้ได้ยังไง ถามว่าเคยสำนึกกันไหมว่านายกรัฐมนตรีต้องรองรับอะไรกันบ้าง วันนี้ผมขอบคุณคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ไปปาฐกถาที่มองโกเลียนั่นแหละคือสิ่งที่แกเก็บกดมากที่สุด สิ่งที่แกอยากจะพูดมากที่สุดคือมองโกเลีย ก็ให้พี่น้องประชาชนคนไทยสำนึกว่านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ไม่สามารถทำอะไรได้ ใครจะว่านายกปูอ่อนใครจะบอกว่านายกปูไม่แข็งแรงนะครับไม่กล้าแกร่ง ผู้หญิงคนนี้โคตรกล้าแกร่งโคตรแข็งแรงเลยฮะ โคตรเจ๋งเลยฮะ ผมไม่ผิดหวังเลยที่เลือกคุณยิ่งลักษณ์ผมชอบเขาเพราะเขากล้าสู้กับมัน แล้วเขาใช้ความเป็นผู้หญิงในการบริหารประเทศชาติหนักแน่นเข้มแข็งนาลีขี่ม้าขาวตัวจริง